สวัสดีนะคะ แล้วพบกันอีกครั้งสำหรับรายวิชา Food Design ในตอนวิธีการทำ banoffee คัพเค้กค่ะ
ค่ะ banoffee คัพเค้กคืออะไรคะคุณพี่
ตัว banoffee เนี่ยตรงตัวเลยนะคะ มาจากคำว่า banana บวกทอฟฟี่ค่ะ
อืมค่ะ
ก็คือกล้วยหอมกับทอฟฟี่ ซึ่งทอฟฟี่ก็คือหมายถึงซอสคาราเมลนี่นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ย ตัว banoffee คัพเค้กเนี่ย
อืมค่ะ
พื้นฐานของมันก็คือตัวเค้กกล้วยหอมใช่ไหมแต่เค้กกล้วยหอมเนี่ยถ้าสมมุติว่าน้องตินตินเอาไปขายเนี่ย
อืม
มันก็ ราคาก็ไม่เท่าไหร่
ค่ะ
บ้านๆกันเลยทีเดียวแต่เราจะมีวิธีต่อยอดยังไงที่จะทำให้ตัวเค้กกล้วยหอมเนี่ยมันมีมูลค่ามากยิ่งขึ้น
อืมค่ะ อืมงั้นคุณพี่ช่วยสอนหน่อยได้ไหมคะ
แล้ว ได้เลยค่ะ ก็เลยการที่เรามาต่อยอดให้มันเป็น banoffee คัพเค้กนั่นเอง
ยังไงก็ไปดูกันเลยนะคะ
ค่ะ โอเค เริ่มต้นนะ
ค่ะ
เราหั่นกล้วยหอมรอไว้ก่อนเพราะว่าเราจะเอาไว้แต่งด้านหน้า
อืม นี่ค่ะเดี๋ยวหนูปอกให้ไหม
ค่ะ อ่ะได้ค่ะ
โหกล้วยนะคะแบบ
หนูถนัดค่ะ
หนูชอบค่ะหนูถนัดเลย
ค่ะ
นี่ค่ะ
เราก็จะหั่นสไลด์
อืมค่ะ
ส่วนต้นนี้ไม่เอา หั่นสไลด์บางๆนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไว้
อืม ท็อปปิ้งเหรอคะ
เสียบมันไว้ด้านหน้าค่ะไอ้ด้านบนค่ะ
อืมค่ะ
โทษที
ค่ะ
นี่ที่เป็นเส้นๆก็เอาออก
อันนี้จำเป็นไหมคะต้องแบบกล้วยหอม
ก็ควรจะเป็นเนอะเพราะว่า
อ๋อเป็นเค้กกล้วยหอม
มันเป็นเค้กกล้วยหอมนะสิ
ลืมไปค่ะถามงง
หรือเราอาจจะตอนต่อไปเราอาจจะสอนเค้กกล้วยน้ำว้าดีไหมคะ
อืมน่าจะได้นะคะ
ค่ะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเอาเท่าจำนวนถ้วยเนาะ
อืมค่ะ
ได้แล้วล่ะค่ะ แล้วเราก็ จะเก็บกล้วยหอมเอาไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะตกแต่งตรงด้านบนก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ส่วนประกอบของ banoffee คัพเค้กจะมีด้วยกันอยู่3ส่วน ก็คือในอันแรกก็คือตัวเค้กกล้วยหอมนั่นเอง
ค่ะ
แล้วตัวที่2ก็คือตัวคาราเมลบัตเตอร์ครีมซึ่งเราได้มีสอนไว้แล้วในตอนก่อนหน้านี้
อืม ใช่ค่ะ
และอย่างสุดท้ายก็คือตัว ซอสคาราเมล ซึ่งเราก็ได้สอนแล้วเหมือนกัน
ก็ นี่ค่ะซอสคาราเมล
ใช่ อันนี้เราก็เอามาใส่ในถุงบีบนะคะเพราะเดี๋ยวเราต่อไปเราจะต้องเอามันมาบีบราดด้านบน
ค่ะ มาอ๋อ โอเคค่ะ
ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาบีบครีมด้านบน ตินตินอยากลองทำด้วยไหมคะ
ดีเลยค่ะ
ลองดูค่ะ เราก็จะบีบตามใจชอบเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ตอนนี้เราลองมาลองบีบกันเลยดูไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็บีบตัว บัตเตอร์ครีมในด้านบนนะคะ
ชอบเยอะๆค่ะก็คือบีบเยอะ
ได้เลยแล้วแต่ความชอบ
ๆอืม ให้ดูว่า เห็นไหม ดูมุม
ไหนขอดูก่อนโอ้ใช้ได้นะน้องติน
อืม
ใช้ได้สำหรับมือใหม่เลยค่ะ
ทำได้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวนี้พี่บีบให้เสร็จก่อนเนาะ
ค่ะ ในระหว่างนี้นะคะก็มาชิมกันอีกรอบค่ะว่า รสชาติยังดีเหมือนเดิมไหม ไม่ต้องพูดค่ะ
มันสุดยอดว่า
ดูก็รู้ อร่อยค่ะคุณพี่ค่ะชิมอีกรอบก็ได้
มากๆค่ะ
อันนี้หิวแล้วค่ะ
โอเค
อืม
เราก็ได้ในส่วนของตัว
ค่ะ
คาราเมลบัตเตอร์ครีมด้านบนแล้วนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็จะมา โรยด้วย ซอสคาราเมลของเรา
อืม
อันนี้ที่ใส่ถุงบีบไว้แล้ว
ต้อง อ๋อค่ะ
เราต้องตัด
ตัดปลายเนาะ
ปลายมันก่อน แต่อย่าไม่ตัดเยอะ เพราะว่า ตัวซอสเราจะได้เป็นเส้นเล็กๆนะ เดี๋ยวพี่ลองดูก่อนว่ามันได้ไหม
ค่ะ
ตัดน้อยไป
ไม่ออกเลย
ไม่ออกค่ะ เราก็จะมา
ค่ะ
ตัดปลายออกนิดนึงนะคะ ลองบีบดูสิ
อื
โอเค ก็จะเป็นเส้น
ม
เราก็จะมาบีบ
ค่ะ บีบบน
ด้านบนนี้นะคะ
ด้านบน น่ากินมากเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่ให้ ตินตินบีบของตินตินเนาะ
ได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะก็ต้องแบบ ฝึกฝนกันนานนะคะกว่าที่จะมาเป็นแบบทำได้สวยงามแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
อยู่กับประสบการณ์เนาะคุณพี่เนาะ
ใช่ค่ะ ฝึกฝนเยอะๆ อ่ะ
ค่ะ
ลองของตินตินดู อันนี้มันเปื้อนซอส
อ๋อ
โอเคหนูต้องบีบตรงนี้ไว้นะคะ
นิดหน่อย ว้าย
ไม่งั้นซอสมันไหลลงข้างบนค่ะไหลออกข้างบน
อืม โอเคค่ะ
โอเค เราสะบัดมือเร็วๆเลยค่ะติน ใช่ใช่ประมาณนั้น <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออ มันเป็นศิลป์ค่ะ
ทำทุกอย่างคือศิลปะไม่มีคำผิดถูก่
ใช อ่ะ เสร็จแล้วสุดท้ายเราก็เอา
ค่ะ กล้วยเนาะ
ตัวกล้วยที่เราตัดไว้แล้ว
ค่ะ
มาตกแต่งไว้ด้านบน อ่ะ ลองเลยนะคะ
ขออนุญาตใช้มือเปล่าเลยนะคะ
ค่ะขออนุญาตค่ะ เสียบไปเลยค่ะ
อืม เหมือนสัดส่วน กล้วยกับของ กับตัวนี้มันจะไม่ balance กันเลยนะของหนูอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ศิลป์ค่ะ
อืม แหมะไว้อย่างนี้
พยายามกดลงไปให้ตัว
เอาเละแล้ว
เนื้อกล้วย อ๋อ อย่างนั้นก็สวยนะ เห็นไหมคะ มันไม่มี
เรา
ถูกผิดค่ะ
ลอง แบนๆไหมคะ แบบอย่างนี้ไหม
ตามสไตล์ของตินตินเลย
สวยมากเลยค่ะ
แป๊บนึง โอเค และนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ก็คือ banoffee คัพเค้กซึ่งเป็นเค้กที่ต่อยอดจากเค้กกล้วยหอมธรรมดาธรรมดาของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะก็จะต่อยอดจากเค้กกล้วยหอมธรรมดาธรรมดาบ้านๆเลยนะคะ
ใช่
ดูสิคะมาแต่งตัวแต่งเสื้อผ้าให้มัน สวยงามมากเลยค่ะ ขึ้นห้างได้สบายๆเลย
เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของเราเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ของหวานเมนูแรกของเราก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ และในตอนต่อไปเรายังจะมีของหวานอีกหนึ่งชนิดจะมาสอนกันค่ะ นั่นก็คือ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณพี่
อ๋อค่ะ
ไว้บอกเฉลยกันตอนหน้าดีกว่าค่ะ ว่าคุณพี่จะสอนอะไร
อ๋อได้ค่ะ
เป็นความลับนะคะ ถ้าอยากจะรู้นะคะก็
ได้ ติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย